สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT พบกันอีกครั้งวันนี้ สำหรับไพ่ทาโร่สายจิตวิญญาณ เพื่อการตื่นรู้ โดยให้ไพ่สื่อสารข้อความนำทางจากจักรวาลถึงคุณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของท่านที่เข้ามารับชม แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อคุณเห็นคลิปนี้ จะเป็นข้อความสำคัญนำทางจากจักรวาลถึงคุณเป็นเรื่องสำคัญ สำหรับการอ่านไพ่จะเป็นความหมายทางด้านจิตวิญญาณคำแนะนำคำนำทางข้อความสำคัญ จากไพ่ สื่อสารจากจักรวาลถึงคุณเพื่อนำทางสู่เส้นทางแห่งการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ สำหรับวันนี้พลังงานโดยภาพรวมของคุณ จะเป็นเช่นไรให้ไพ่สื่อสารข้อความสำคัญ ข้อความนำทางถึงคุณสำหรับวันนี้เส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ใบที่ 1 The Sun ไพ่ Major Arcana ใบใหญ่ สัญลักษณ์แห่งแสงสว่าง พลังงานที่ยิ่งใหญ่แห่งชีวิต สัญลักษณ์แห่งความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความรุ่งเรืองในชีวิตและจิตวิญญาณ ความสำเร็จในหน้าที่ภารกิจและสิ่งที่ทำ และแสงสว่างแห่งจิตวิญญาณ การตื่นรู้ และการยกระดับจิตวิญญาณ ความหมายสำคัญของไพ่ The Sun โอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต พร้อมเผชิญหน้ากับโลกกว้าง แสงสว่างดึงดูดสู่ความสำเร็จ การก้าวไปข้างหน้า ความสำเร็จ และความสุขทางวัตถุ ความยินดี พลังชีวิต ความแข็งแกร่งศักยภาพของการมีชีวิตชีวา ความอบอุ่น ความสำเร็จ และความชัดเจน แสงสว่างแห่งชีวิต แสงสว่างแห่งความมั่งคั่งความรุ่งเรืองในชีวิต และจิตวิญญาณ แสงสว่างแห่งเส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ คือข้อความนำทางสำคัญ ถึงคุณ ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทาง เรื่องสำคัญสิ่งที่คุณควรรู้สำหรับวันนี้ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความจากจักรวาลถึงคุณ ใบที่สองข้อความนำทางถึงคุณสู่เส้นทางการตื่นรู้ ราชาไม้ ความพยายาม ความตั้งใจ สิ่งที่ทำ สิ่งที่ทุ่มเท การเรียนรู้ การสั่งสมประสบการณ์ การพัฒนาตัวเอง นำทางสู่การก้าวขึ้นสู่จุดแห่งความสำเร็จ และชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ผลลัพธ์ที่สวยงาม สิ่งที่ทำ สิ่งที่ตั้งใจ จะนำทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญ และการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ จะนำทางสู่การก้าวขึ้นสู่หน้าที่ครั้งใหม่ของคุณ การเลื่อนระดับจิตวิญญาณขึ้นสู่การเป็นผู้นำ ผู้นำผู้ให้ ผู้เป็นที่ปรึกษา ผู้ส่องแสงสว่าง ผู้นำทาง ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปสำหรับภารกิจครั้งใหม่ของคุณ ไพ่ราชาเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งความเป็นผู้นำ ความมั่นคง และปัญญาที่มาพร้อมกับประสบการณ์ ผู้นำความเชี่ยวชาญและอำนาจในด้านต่างๆ ความหมายสำคัญของไพ่ราชาไม้ ผู้นำที่เปี่ยมไปด้วยพลังและแรงบันดาลใจ คำสำคัญ อำนาจเหนือทุกสถานการณ์ สนับสนุนและปกป้อง บางครั้งอาจใจร้อนและวู่วาม เปิดกว้างและมองโลกในแง่ดี ฉลาด มีความมุ่งมั่น ชอบผจญภัยและมุ่งหน้าสู่เป้าหมาย ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่ราชาไม้ คุณคือคนที่มองการไกล มีเป้าหมายที่ชัดเจน และพร้อมที่จะสร้างเส้นทางของตัวเอง ความมั่นใจของคุณทำให้คนรอบข้างเชื่อมั่นในตัวคุณ ความพยายาม ความมุ่งมั่น การทุ่มเทการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเอง จะนำทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และนำทางสู่การก้าวขึ้นสู่บทบาทใหม่ ผู้นำ ผู้นำทาง ผู้ส่องแสงสว่างให้กับผู้อื่นต่อไป ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทางวลี keyword ข้อคิดคำคม จากจักรวาลเพื่อปลุกคุณสู่เส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ใบที่ 3 ข้อความนำทางถึงคุณ 6 ดาบ การหลุดพ้น การก้าวออกจากปัญหา การก้าวออกจากวิบากกรรม การหลุดพ้นจากด้านมืด สู่แสงสว่าง การละทิ้งตัวตนเดิม สู่เส้นทางใหม่ และการเริ่มต้นใหม่ การจบสิ้นจากปัญหาความทุกข์ใจ เริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ ฟ้าใหม่ ฟ้าสว่าง ฟ้าเปิด แสงสีทองผ่องอำไพ ชีวิตใหม่ที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า เลข 6 เป็นสัญลักษณ์ของความสมดุล ความก้าวหน้าและบทเรียนแห่งความเมตตา การก้าวไปข้างหน้า ความสมดุลและการเรียนรู้จากอดีต ความหมายสำคัญ เดินทางสู่เส้นทางใหม่ที่สงบกว่าเดิม คำสำคัญ การเอาชนะอุปสรรค การเข้าสู่ช่วงเวลาที่สงบมากขึ้น เวลาสำหรับการพักฟื้น ความก้าวหน้า น้ำที่เริ่มสงบมากขึ้น การก้าวไปข้างหน้า การหลีกหนี และการเดินทาง ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่6ดาบ หากคุณกำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบาก นี่คือสัญญาณว่าคุณกำลังจะก้าวข้ามผ่านพ้นมันไป อาจเป็นเส้นทาง แห่งการเดินทางทางกายภาพหรือจิตใจ ปล่อยวางความคิดแล้วเปิดรับเส้นทางใหม่ ที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า การหลุดพ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง การก้าวข้ามจากปัญหา การเริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ ชีวิตใหม่ แสงสว่างที่สวยงามที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า คือข้อความนำทางจากจักรวาล ข้อความต่อไปเรื่องสำคัญ คำแนะนำคำนำทางจากจักรวาล พลังงานโดยภาพรวมของคุณสำหรับวันนี้ ใบที่ 4 ข้อความสำคัญจากจักรวาล 5 ถ้วย การปล่อยวาง การไม่ยึดติด การไม่จมอยู่กับอดีต การไม่ติดอยู่ในบ่วงกรรม วิบากกรรมแห่งความทุกข์ ความผิดหวัง ความเสียใจ การปล่อยวาง การใช้แสงสว่างแห่งจิตวิญญาณภายใน การละทิ้ง แล้วเดินหน้าต่อไป ก้าวสู่ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม เลข 5 เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง ความท้าทายและบทเรียนของชีวิต ความท้าทายอุปสรรคและโอกาสในการเติบโต แต่ในทุกการเปลี่ยนแปลงมีบทเรียนที่ซ่อนอยู่เสมอ ความหมายสำคัญ มองไปข้างหน้าหรือจมอยู่กับอดีต คำสำคัญ การสูญเสียสิ่งสำคัญ จมอยู่กับอดีต ทัศนคติที่หม่นหมอง ขาดโอกาส สิ่งไม่ดี ความเสียใจ ความล้มเหลว ไม่ตามไปที่ตามที่คาดหวัง และความผิดหวัง ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่5ถ้วย บางครั้งชีวิตก็ไม่เป็นไปตามที่หวัง ความผิดหวังหรือความเสียใจ อาจทำให้คุณมองไม่เห็นโอกาสใหม่ๆ ที่รอคอยอยู่ข้างหน้า ลองเงยหน้าขึ้นมอง แล้วมองรอบตัว เพราะยังมีสิ่งดีๆอีกมากมายอยู่รอบตัวคุณ ที่คุณยังมองไม่เห็น เปิดตาเปิดใจแล้วก้าวเดินต่อไป การเริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ ที่ดีกว่าเดิม คือข้อความสำคัญถึงคุณ ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทางวลี keyword ข้อคิด คำคมสำคัญจากจักรวาลถึงคุณ เพื่อนำทางสู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณ ใบที่ 5 ข้อความนำทาง The Devil วิบากกรรม บ่วงกรรม ด้านมืดในจิตใจและเงามืด ที่พันธนาการชีวิต พลังงานด้านลบสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้าย สิ่งที่ต้องมีการเคลียร์การล้างให้หมดไป ด้วยแสงสว่างภายใน แสงสว่างแห่งสมาธิสติ และปัญญาการเคลียร์การล้างพลังงานด้านลบ การก้าวออกจากปัญหาการจบสิ้นจากบ่วงกรรมและความทุกข์ ด้วยแสงสว่างแห่งปัญญา ความหมายสำคัญของไพ่ The Devil ตกเป็นเหยื่อของความปรารถนาทางโลก ความไม่กลมกลืนกับระเบียบของสิ่งต่างๆ สัญชาตญาณของสัตว์ครอบงำ ความเย้ายวน ถูกล่อลวงโดยวัตถุ การใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัว การมีมากเกินไป ความรู้สึกถูกกักขัง พลังแห่งความชั่วร้าย และความลึกลับ คือพลังงานด้านมืด และด้านลบ เงามืดแห่งจิตใจ ที่จะต้องมีสติสมาธิปัญญาการรู้เท่าทัน การควบคุมการจัดการ คือกุญแจสำคัญ สมดุลแห่งชีวิตและจิตวิญญาณ สมดุลแห่งด้านมืดและด้านสว่าง และการนำทางสู่การเริ่มต้นใหม่ การจบสิ้นจากวิบากกรรม ข้อความต่อไปเรื่องสำคัญ สิ่งที่คุณควรรู้คำแนะนำคำนำทาง จากจักรวาลพลังงานโดยภาพรวมของคุณ สำหรับวันนี้ ไปที่ 6 ข้อความสำคัญถึงคุณ 10 ไม้ หน้าที่ภาระ ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่แบกรับ ความรับผิดชอบ การต่อสู้ การทุ่มเท ความอดทน และความพยายามที่ยิ่งใหญ่ จะนำทางสู่ความสำเร็จ ชัยชนะ และเส้นชัยที่อยู่ไม่ไกล เลข10เป็นสัญลักษณ์ของวัฏจักรที่สมบูรณ์ ความสำเร็จและบทสรุปของเส้นทาง จุดสิ้นสุดของบางสิ่งและการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ มันสะท้อนถึงการบรรลุเป้าหมาย ความสมบูรณ์ และบางครั้งอาจเป็นภาระที่มาพร้อมกับความสำเร็จ ความหมายสำคัญของไพ่10ไม้ แบกรับภาระหนักแต่เส้นชัยรออยู่ข้างหน้า คำสำคัญ มีความมุ่งมั่นและทะเยอทะยาน แบกรับมากเกินไป ความกดดัน ภาระที่หนักหน่วง ความรู้สึกว่ามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่10ไม้ คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองรับผิดชอบอะไรหลายอย่างเกินไป ทุกอย่างถาโถมเข้ามาจนหนักอึ้ง แต่อีกนิดเดียวเท่านั้น อย่าลืมวางแผนและแบ่งเบาภาระตัวเอง เพราะเส้นชัยรออยู่ไม่ไกล จงก้าวเดินต่อไป สู่แสงสว่างที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า แสงสว่างแห่งความสำเร็จ ความสุข และความสบายใจ คือข้อความนำทาง ข้อความต่อไป พลังงานโดยภาพรวม สิ่งที่คุณควรรู้คำแนะนำคำนำทางจากจักรวาล สู่เส้นทางการตื่นรู้ ทางด้านจิตวิญญาณถึงคุณ ใบที่ 7 ข้อความนำทางจากจักรวาล 5 ไม้ ปัญหาวิบากกรรม ความขัดแย้ง บททดสอบและความท้าทาย มรสุมชีวิตที่เข้ามาเพื่อให้เราเรียนรู้ พัฒนาตัวเอง เติบโต สู่ความแข็งแกร่ง ทั้งร่างกายสติปัญญา ประสบการณ์และจิตวิญญาณ การก้าวข้ามจากปัญหา การพัฒนาตัวตน การยกระดับจิตวิญญาณภายใน การมองเห็นปัญหา การเรียนรู้ การเป็นผู้สังเกตการณ์ การมอง การเรียนรู้ การเติบโตและการก้าวข้ามจากบททดสอบ บทเรียนที่ยิ่งใหญ่แห่งชีวิต เลข 5 เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง ความท้าทายและบทเรียนของชีวิต ความท้าทายอุปสรรคและโอกาสในการเติบโต แต่ในทุกการเปลี่ยนแปลงมีบทเรียนที่ซ่อนอยู่เสมอ ความหมายสำคัญของไพ่5ไม้ ความขัดแย้งที่ต้องเผชิญ คำสำคัญ ความท้าทายที่ต้องเผชิญ การพบกับการต่อต้าน ความขัดแย้งอย่างหลงไหล สถานการณ์ที่วุ่นวาย ความขัดแย้งภายใน การต่อสู้และอัตตาที่ปะทะกัน ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่5ไม้ รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังปะทะกันใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันที่ทำงาน ความเห็นที่ไม่ลงรอยกัน หรือความวุ่นวายที่แก้ไม่ตก อย่ากลัวกับความขัดแย้ง เพราะมันจะช่วยให้คุณ ก้าวต่อไปและพัฒนาไปอีกขั้น บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ ความท้าทาย และบททดสอบแห่งชีวิต และจิตวิญญาณที่คุณจะต้องก้าวข้ามผ่านมันไป ด้วยแสงสว่างนำทาง ข้อความต่อไปวลี keyword ข้อคิดคำคมสำคัญ คำนำทางจากจักรวาล สู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณของคุณ ข้อความสำคัญนำทางใบที่ 8 1 เหรียญ โชคลาภ ความโชคดี โอกาสแห่งความมั่งคั่งในชีวิต โอกาสแห่งอาชีพ และโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ โอกาสทอง ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ โอกาสที่เป็นรางวัลของขวัญ และการเยียวยาจากจักรวาล รางวัลแด่คุณ รางวัลแห่งการเยียวยา แห่งการต่อสู้ การผ่านพ้น การก้าวข้ามจากด้านมืดสู่แสงสว่าง การต่อสู้กับความทุกข์ยากวิบากกรรมมรสุมชีวิต การจบสิ้นเพื่อเริ่มต้นใหม่ และรางวัลที่ยิ่งใหญ่จากจักรวาลที่จะมอบให้คุณ ความหมายสำคัญของไพ่หมายเลขหนึ่งคือจุดเริ่มต้นใหม่ที่จะเปลี่ยนชีวิต สัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ความหมายสำคัญของไพ่หนึ่งเหรียญ โอกาสทองสำหรับความมั่นคงและความสำเร็จ คำสำคัญ การเริ่มต้นใหม่ เรื่องทางโลก ศักยภาพสำหรับความมั่งคั่ง คำสัญญาแห่งความสำเร็จ การเริ่มต้นใหม่ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่งในทุกด้านของชีวิต และโอกาสทางอาชีพ ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่หนึ่งเหรียญ โอกาสแห่งความมั่งคั่งและความมั่นคง กำลังมาถึงแล้ว ถ้ากำลังมองหาจังหวะดีๆในการลงทุน หรือสร้างรากฐานในอนาคต นี่คือสัญญาณว่าถึงเวลาแล้ว การเริ่มต้นการลงมือทำ การก้าวสู่ชีวิตใหม่ ความสุข ความมั่งคั่ง ความรุ่งเรืองในชีวิตและจิตวิญญาณ โอกาสทองจากจักรวาล ที่จะมอบให้คุณ ข้อความต่อไป คำแนะนำคำนำทางเรื่องสำคัญถึงคุณ พลังงานโดยภาพรวมของคุณวันนี้ จะเป็นเช่นไรให้ไพ่นำทาง ใบที่ 9 ก่อนบทสรุปส่งท้าย ข้อความสำคัญจากจักรวาล สี่ดาบ การหยุด การพัก การนิ่ง การใช้แสงสว่างภายใน การเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน การทบทวนตัวเอง สติ สมาธิ และปัญญาแสงสว่างภายใน แห่งสัญชาตญาณจะนำทาง สู่การก้าวข้ามจากปัญหา การหลุดพ้นจากด้านมืด สู่แสงสว่าง การเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน และการเชื่อมต่อกับจักรวาล การตื่นรู้ การนำทางสู่เส้นทางใหม่สู่แสงสว่าง สติ สมาธิ และปัญญา สัญชาตญาณภายในที่จะนำทาง เลข 4 เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ความสุข และพื้นที่ปลอดภัยของชีวิต โครงสร้างความมั่นคง และขอบเขตของตัวเอง ความหมายสำคัญของไพ่สี่ดาบ หยุดพักเพื่อเติมพลังใจ คำสำคัญ ถอยกลับไปหนึ่งก้าว ช่วงเวลาแห่งความสงบ ความกดดัน ภาระหนักอึ้งอยู่ใกล้ตัว พักจากชีวิตประจำวัน สร้างพื้นที่ส่วนตัว เวลาแห่งการพักฟื้น พักผ่อน ฟื้นฟูจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณ ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่สี่ดาบ เหนื่อยล้าใช่ไหม ถึงเวลาพักสักหน่อยก่อนค่อยลุยต่อไป ช่วงเวลานี้เหมาะกับการฟื้นฟูพลังใจ พักผ่อนให้เพียงพอและทบทวนเส้นทางชีวิต เมื่อถึงเวลาตื่นขึ้นมา คุณจะพร้อมกว่าที่เคย การหยุด การพัก การนิ่ง การทบทวนตัวเอง และการเดินทางเข้าสู่ภายใน แสงสว่างแห่งสัญชาตญาณ สติ สมาธิ และปัญญาจะนำทางคุณสู่การหลุดพ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง การก้าวข้ามจากวิบากกรรม บทสรุปบทส่งท้ายคำแนะนำคำนำทาง จากจักรวาลพลังงานโดยภาพรวมของคุณสำหรับวันนี้ ใบที่ 10 บทสรุปเส้นทางพลังงานของคุณ สี่ไม้ ความสำเร็จ ความมั่นคง ความมั่งคั่งในชีวิตและจิตวิญญาณ ชัยชนะ และความสำเร็จที่สวยงามของคุณ มาจากการต่อสู้ การไม่ยอมแพ้ จิตวิญญาณของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ความแข็งแกร่ง การอดทน การเสียสละ การต่อสู้ ความพยายาม ที่จะนำทางคุณสู่ปลายทาง คือความสำเร็จ การเอาชนะจากปัญหา การก้าวข้ามจากความทุกข์ ความมืด การเอาชนะเงามืดในจิตใจ และการก้าวเข้าสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของคุณ เลข 4 เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ความสุข และพื้นที่ปลอดภัยของชีวิต โครงสร้างความมั่นคงและขอบเขตของตัวเอง ความหมายสำคัญของไพ่สี่ไม้ เฉลิมฉลองความสำเร็จ คำสำคัญ การทำงานหนักของเรามั่นคงปลอดภัย ความก้าวหน้าของเป้าหมายที่เป็นไปในทางบวก งานที่ทำได้ดี การเฉลิมฉลอง ความเพลิดเพลินใจ ช่วงเวลาแห่งความสามัคคี ความสุข บ้าน และการกลับมาพบกันอีกครั้ง ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่สี่ไม้ ถึงเวลาฉลองแล้ว ความสำเร็จ ความสุข หรือการกลับบ้านกำลังเกิดขึ้น อย่าลืมแบ่งปันช่วงเวลาดีๆกับคนรอบตัว ให้รางวัลตัวเองกับสิ่งที่ทำสำเร็จ แล้วเตรียมตัวสำหรับเป้าหมายต่อไป การเฉลิมฉลองชัยชนะ และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณ การต่อสู้กับด้านมืดสู่แสงสว่าง การหลุดพ้นจากวิบากกรรมสู่เส้นทางใหม่ และโอกาสใหม่ที่สวยงามแห่งชีวิต และจิตวิญญาณ บทสรุปโดยภาพรวมพลังงานของคุณ สู่เส้นทางการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณ คำแนะนำคำนำทางจากจักรวาล คุณกำลังจะได้ก้าวสู่เส้นทางใหม่แห่งชีวิต เส้นทางใหม่ที่แสงตะวันจะส่องแสงนำทาง เส้นทางใหม่ ชีวิตใหม่ ฟ้าใหม่ ความสุข ความรุ่งเรืองในชีวิตและจิตวิญญาณ และชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ความสุข ความสำเร็จ เตรียมเฉลิมฉลองกับชีวิตใหม่ของคุณ และโอกาสครั้งใหม่ที่จักรวาลจะหยิบยื่นมาให้คุณโอกาสทองในชีวิต โอกาสครั้งสำคัญที่จะนำทางคุณหลุดพ้นจากวิบากกรรม การจบสิ้นปัญหา การหลุดพ้นจากบ่วงกรรม ภาระที่หนักอึ้ง ความเครียด ความวิตกกังวล ความขัดแย้ง วิบากกรรม ความเจ็บปวด ความทุกข์ ความผิดหวังเสียใจ คุณจะได้เดินทางสู่การหลุดพ้น การนำทางด้วยความสงบ สมาธิสติปัญญา ที่จะนำทางสู่แสงสว่าง โอกาสครั้งใหม่ที่จะมาถึงคุณ การหลุดพ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง การจบสิ้นจากความเครียด ความทุกข์ ความวิตกกังวล การก้าวเดินออกจากปัญหา การเริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ การจบสิ้นจากวิบากกรรม การเริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่ ฟ้าใหม่ของคุณ แสงตะวันจะเปล่งประกายส่องแสงงดงามนำทางสู่ความสำเร็จ และการเฉลิมฉลองของคุณ ไพ่ Major Arcana ที่สำคัญ The Devil ด้านมืด พลังงานด้านลบ ความชั่วร้าย บ่วงกรรม วิบากกรรมและความทุกข์ ความทุกข์ ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเสียใจ ความพ่ายแพ้ ความขัดแย้ง วิบากกรรม มรสุมชีวิต สติ สมาธิ ปัญญา แสงสว่างภายในของคุณ การทำสมาธิ การทบทวนตัวเอง การเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายใน แสงสว่างแห่งบุญบารมีที่จะนำทางต่อสู้กับด้านมืดความชั่วร้าย สู่การก้าวออกไป การจบสิ้นจากบ่วงกรรม การเอาชนะด้านมืดในตัวเอง การจบสิ้นจากความทุกข์ความชั่วร้าย การจบสิ้นและการก้าวเดินต่อไป การเริ่มต้นใหม่ การละทิ้งจากภาระ ความเครียดความวิตกกังวล และการเริ่มต้นใหม่ สู่เส้นทางใหม่ การจบสิ้นจากเงามืด พลังงานด้านมืดบ่วงกรรม พลังงานด้านลบและความทุกข์ในจิตใจ การเริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่ของคุณ โอกาสทองที่จะเข้ามาในชีวิต ฟ้าใหม่ เส้นทางใหม่ ของคุณที่จะก้าวสู่ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ชัยชนะ ชัยชนะต่ออุปสรรคปัญหา การก้าวข้ามจากบ่วงกรรม วิบากกรรมความทุกข์มรสุมชีวิต การได้รับชัยชนะ ความสุขความสำเร็จ และการเฉลิมฉลอง การเฉลิมฉลองชีวิตใหม่ของคุณ เส้นทางใหม่ของคุณ ฟ้าใหม่ ฟ้าที่สวยงาม ฟ้าที่สดใส แสงตะวันจะส่งแสงเปล่งประกาย ให้คุณอย่างสวยงาม พลังงานของคุณสำหรับวันนี้ การเริ่มต้นใหม่ ฟ้าใหม่ของคุณ การหลุดพ้นจากบ่วงกรรม วิบากกรรม การหมดทุกข์หมดโศก การจบสิ้นจากพลังงานด้านมืด และการชนะจากเงามืดในจิตใจ โอกาสใหม่ ความโชคดีที่จะเข้ามาหาคุณ ความสุข ความสำเร็จ และการเฉลิมฉลอง ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของคุณ คือชีวิตใหม่ของคุณ ฟ้าใหม่ เส้นทางใหม่ ชีวิตใหม่ ที่จะมีแต่ความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์ในชีวิต ในจิตวิญญาณและความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ การเริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางแห่งแสงสว่าง และการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ฟ้าใหม่ของคุณ เส้นทางใหม่ เส้นทางแห่งแสงสว่าง แสงตะวันจะนำทาง สู่ความสุข ความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์ ในชีวิตและจิตวิญญาณ บทสรุปปิดท้ายด้วยพลังงานทางด้านจิตวิญญาณ ความหมายที่สวยงามสำหรับไพ่ที่เป็นพลังงานของคุณไพ่เดอะซัน แสงสว่างแห่งชีวิตใหม่ ฟ้าใหม่ ความสุข ความสำเร็จ ความรุ่งเรืองในชีวิตและจิตวิญญาณ และการก้าวข้ามจากวิบากกรรม ความหมายทางด้านจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งสวยงามของไพ่ The Sun คือแสงสว่างแห่งสัจธรรม ความสุข ความสำเร็จ ประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ที่เปิดเผยความจริงแห่งจักรวาล ไพ่ The Sun เป็นไพ่หมายเลข 19 เป็นสัญลักษณ์ของปริศนาแห่งแสงสว่างอันสมบูรณ์ การเกิดใหม่ภายใต้แสงสว่างสูงสุด แสงแห่งการรู้แจ้งและพลังแห่งการฟื้นฟู การเปลี่ยนแปลงและการตื่นรู้ผ่านพลังสุริยะ การรู้แจ้งและการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ พลังแห่งการเกิดใหม่ ความสร้างสรรค์ และพลังงานแห่งชีวิต พลังสูงสุดของระบบสุริยะ และจิตวิญญาณ ความเป็นผู้นำ ความคิดสร้างสรรค์ พลังแห่งตนเอง พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและความกระตือรือร้น คือพลังแห่งแสงสว่าง พลังแห่งชีวิตที่จะนำทางคุณ สู่ฟ้าใหม่ เส้นทางใหม่ แสงสว่าง แห่งดวงตะวันที่จะส่องแสงนำทาง สู่ความสุขความสำเร็จ ความสมหวัง ความสมปรารถนา ขอขอบคุณความหมายที่สวยงามทางด้านจิตวิญญาณของไพ่ทาโร่โดยหมอมิว จากเพจ Tarot of Magic และเพจ Tarot and Thai Astrology ความหมายทางด้านจิตวิญญาณที่สวยงามของไพ่ทาโร่โดยหมอมิว ปิดท้ายด้วยวลีคำคมที่สวยงามทางด้านจิตวิญญาณสำหรับไพ่ The Sun ที่เป็นพลังงานของคุณ แสงสว่างที่จะส่องแสงนำทางคุณ ไพ่ The Sun คือแสงสว่างแห่งสัจธรรม บทเพลงแห่งการรู้แจ้ง แสงอาทิตย์มิใช่เพียงให้ความอบอุ่น แต่คือกระจกสะท้อนสัจธรรมที่ทุกสรรพสิ่ง ล้วนเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกัน ภายใต้รังแสงสีทอง ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้ พบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไปสำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT Tarot สำหรับวันนี้สวัสดีครับ